นั้นยอมนะครับ อีกสามวัน นะไม่ต้องมาตอหลดตอแหลออกทีวี แม่ตั้งท่านี้นะครับ พูดว่าไงบ้างวะ ผมได้ทุ่มเทความสามารถ จะบริหารประเทศอย่าให้ทุกคนถอยคนละก้าว อะไรว่าแม่งแมลงบินเข้าปาก นะครับ ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมา พูดไม่ออกเลยครับ เหมือนส้นตีนจุกคอหอย สรุป ถอยคนละก้าว เราจะคุยกัน คุยไอสัตว์ ฮะ นะครับ มึงล่อซะชิบหายแล้วจะมาคุยส้นตีนแล้วตอนนี้คุย ชัดเจนไหมครับ มา อีกสามวัน ในมุมนี้ปะ เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจ และศรัทธา ตรงกูเต็มหน้าเลยลมก็กันไม่อยู่ น้ำก็แสบ ถุย เว้ยจนวันนี้ยังไม่รู้เลยใครเป็นคนใช้คำสั่ง จนวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าน้ำที่ใช้ฉีดใส่เด็กคืออะไร นะครับ นะ โปรดจงไปไกลๆส้นตีนกูไม่เชื่อคำพูดแล้วไอ้ปิ้นป้อน นะครับ เออ ชัดเจนหรือยังครับ เอาไอ้พวกได้มาสามร้อยหนึ่งร้อยพวกมึงก็ทำหน้าที่มึงไปกูก็ทำหน้าที่ของกู นะ อืม เห็นไหมครับ เด็กๆเขาออกมาเรียกร้องมึงมึงก็ไปไล่ตีเขาไอ้สัส สมัยม็อบกปปส ไอ้สัตว์ชัดดาวกรุงเทพ เป็นไง ไอ้สัตว์ได้ตังค์ไปเป็นกระสอบเลยนะครับ วันนี้เด็กๆก็ออกมากันเองเนี่ยต้องขอตังค์พ่อแม่ นะเพื่อจะไปขึ้นรถไฟฟ้า นะครับ ถอยคนละก้าว <laughs> ถอยคนละก้าว วางมือไงวะ วางมือลืมละ ท่าไหนวะเฮียกูจำไม่ได้ แบบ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 ถุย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  <laughs> นะนั้นผมอยู่ข้างเด็ก นะครับ วางแขนขวาใช่ไหม ถ้ากลับด้าน แล้วก็ มือนี้ทับใช่ไหมครับ เราจะทำต้องให้เห็นทีวีเห็นได้กล้องเห็นนะ เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้มึงจงโง่งมงาย ถ้ามึงอยากจะเป็นควายมึงต้องเชื่อกู กูนี่แหละตัวตอแหล และคอยจะแท้ตลอดปี กูจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ว่านี่คือความสุขของเธอประชาชนถุย ใช่โย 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 โอ้ยให้ชูสามนิ้วลืมไปขอโทษครับขอโทษครับต้องชูสามนิ้ว นะครับ โอเคไหมครับชัดเจนไหมพี่น้องนะ นั้นผมอยู่ข้างเด็ก นะครับผมว่าเด็กๆก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะผู้ใหญ่รุ่นเราเนี่ยมันอยู่ได้วัฒนธรรมแห่งความสอพลอมาอย่างยาวนาน นะครับ นะ ผมเป็นมงคลนะครับนะ อะไรวะ ไม่อยากพูดเดี๋ยวกูซวย <laughs> นะ เห็นไหมวันนี้แก้รัฐธรรมนูญก่อนเลยนะครับ แล้วเอาไอ้นรกนี่ออกไปนะครับสวนี่ควรจะปิดสวิตช์เลยนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ นะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เออ วันนี้โอ้โหประกาศว่าเราต้องต้องทำหน้าที่ปกป้องสถาบันโอ้โห จะปกป้องยังไงพ่อคุณ มีกองกำลังเหรอนะ จะปกป้องยังไงล่ะครับ วันนั้นน่าจะวิ่งตามรถนะ บังกันเอ้ยมึงอย่าเข้ามานะมึงไม่ไปทำนะครับมึงมันบอกจะปกป้องแต่ไม่เห็นทำนะครับ จะจะพูดทำไม พูดทำไม อย่าเลอะเทอะ กูเห็นหนังหน้าสวนี่กูแม่งอยากจะขยี้ขยี้ขยี้ นะครับ วันนี้เห็นข่าวนะ นะ มีสวมันพูดโอ้โหกูบอกเฮ้ย พวกมึงทนฟังกันเองได้ไงว่ากูจะอ้วก อืม อ่า <laughs> โอเค อ่ะวันนี้ก็จัดให้ตามหลังจากที่หายไปนะครบชั่วโมงแล้วพอยัง <laughs> ถามก่อน นะเราจะทำอย่างมั่นคงตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงคืนกว่าแล้ว ไอสัตว์มึงเดินมาครับ มึงเดินมาห้าหกปีนะครับเด็กๆเขาเพิ่งเดินได้สองสามวันเองนะมึงจะให้เขาถอยได้นะ แต่มึงเดินหน้าลุยมานะเดินหน้ากู้มาห้าปีหกปีเจ็ดปี นะมึงเดินมาไม่เคยหยุดเลยนะชิปหายไปเยอะแล้วนะ เด็กๆเพิ่งออกมาแป๊บเดียวนะ บอกถอยคนละก้าว มาคุยกันนะ คุยยังไงเด็กๆจะไปคุยกับคุณในฐานะอะไรเหรอครับ อ่า คุยแล้วได้อะไรขึ้นมาครับ ขนาดสัญญารับปาก เสนอตัวเข้ามาเองยังไม่ทำเลยครับ อ่า ทีนี้จะมาขอคุยนะอีกสามวันนะรู้กัน อ่า คุณมาร์คครับเนตรนารีชูสามนิ้วเป็นภัยคุกคามแบบนั้นครับคือน้องก็ใช้นิ้วผิด ถ้าน้องก็ชูแบบนี้ปลอดภัยเลยครับ ใช่ไหม วันนี้นะถ้าคุณถือ ยกถือโลกคุณไล่กระทืบคนได้โดยไม่มีความผิด แต่ถ้าคุณไปยืนชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยคุณจะโดนน้ำฉีด นะครับ คุณจะโดนคดี นะครับคุณจะถูกจับเมื่อไหร่ก็ได้ กูอยากจะจับใครก่อนก็ได้ จะยังไม่จับใครก็ได้ จับแล้วกูจะพาไปไหนก็ได้กูแสดงตนก็ได้ไม่แสดงตนก็ได้กูจะข้ามขั้นตอนก็ได้ นะครับโดยที่ไม่มีใครต้องรับผิดชอบประชาชนทำเหี้ยอะไรก็ผิด ใช่ไหมครับแต่พวกมึงทำเหี้ยอะไรก็ถูกไปหมดแล้วครับ เออ นะ วันนี้คุณดูสิ่งที่รัฐบาลทำกับประชาชนเนี่ย มีใครเคยคิดจะรับผิดชอบไหม วันนี้อยากรู้น้ำอะไรที่มึงใช้ฉีดใส่เด็ก ไม่เป็นอันตรายไอสัตว์แต่แสบชิบหายนะ นะ มีคนเล่าให้ผมฟังครับ บอกว่าพี่มาร์ครู้ครับ วันนั้นนะ มีเด็กมัธยมนะ โดนแล้วก็ ไปที่เซเว่น ใครอยู่ในเหตุการณ์ช่วยยืนยันนะครับ เซเว่นก็ปิด เพราะเด็กต้องการเอาน้ำมาล้าง เซเว่นพนักงานเซเว่นก็ปิด จนเพื่อนผมคนเนี้ย ต้องอ้อนวอน ขอร้อง ว่าเด็กต้องการน้ำเพื่อจะมาล้างความแสบ ท้ายสุดเพื่อนผมควักเงินไปสองพัน บอกเอาสองพันเนี่ยเอาเลยแล้วคุณขนมาให้เลยได้กี่ขวดก็เอามา แล้วเด็กๆก็ไปล้างตัวกันที่ตรงนี้ เด็กๆก็วิ่งไปนะครับไปตามเพื่อนมาก็ใช้น้ำขวดนี่ล้างแต่ยิ่งล้างก็ยิ่งแสบเพราะเด็กๆไม่รู้มันคือน้ำอะไร การยิ่งโดนน้ำยิ่งแสบ แล้วคนที่แพ้นี่ นะ เออ เด็กๆบอกโอ้ยตรงนี้มีน้ำอยู่กองทุกคนก็มามาล้างตัวกันแต่ยิ่งล้างยิ่งแสบนะครับ แต่คุณเห็นไหมว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเด็กๆ เขานำวิธีการนะครับที่ดีมาใช้เขาไม่มีเครื่องขยายเสียง เขาก็ใช้การบอกกันไม่ทอดทอดทอด เดินหน้าไอ้คนนั้นก็เดินหน้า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 ไอ้คนหน้ายิงก็เดินหน้า ตามมาตามมาหยุดหยุดหยุดแยกย้ายแยกย้าย ชูสัญญาณมงในมือโอ้สุดยอดมากคนเลยครับว่า ไม่ต้องมีการเกณฑ์มา ทุกคน standby มีสัญญาณปุ๊บมีโค้ดรหัสลับ รถลูกชิ้นปิ้งนำหน้า ทหารราบวิ่งตาม เห็นไหมครับ เขาทำอะไรเหรอครับเด็กๆพวกนี้เขาทำลายข้าวของไหม เขาทุบปล้นสะดมร้านค้าหรือเปล่าครับ เขาเพียงแค่มาชุมนุมกันบนถนนแล้วทำให้รถวิ่งไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณกระทำกับเขานะครับ คุณเอาน้ำฉีดแล้วรถวิ่งได้ไหมครับ ก็วิ่งไม่ได้ ดังนั้นนายทีนี้นะ เด็กๆเขายื่นคำขาด ต้องลาออก แก้รัฐธรรมนูญ นะครับยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่สวความจริงวันนี้คุณควรจะแสดงสปิริตว่าคุณเนี่ยคือต้นตอปัญหา อย่าบอกว่าคุณได้เข้ามานะครับทำไมคุณเสียสละไม่ได้ล่ะครับ เพื่อความสุขของคนต้องไม่รู้เท่าไหร่ที่จะไม่ต้องมานั่งชุมนุมกันแบบทุกวันนี้ แค่คุณยอมลาออกก็จบแล้ว เพราะทุกวันนี้คุณก็แทบไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย ครับ การชุมนุมเห็นไหมครับเด็กประกาศเวลาชัดเจนเลิกชัดเจน แต่ไม่สามารถบอก จุด ได้แน่นอนเพราะมึงเล่นขนคนไปสกัดหมด เขาใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงเต็มที่ พรึบเดียวเต็มไปหมดแต่พวกมึงต้องเกณฑ์ต้องขนต้องเอารถขยะรถสิบล้อไปขนกันมาใช่ไหมครับ แถมมีรถติดโลโก้พรรคการเมืองด้วยครับ มันคนละชั้น มวยมันคนละชั้น นะพวกมึงก็ยังใช้วิธีการเดิมๆวันนี้เด็กๆเขาทำด้วยใจ รางวัลของเด็กๆนี่คืออะไรครับคือคดีความ อย่างน้องมาตอนนี้เรียนอยู่ปีสี่วิศวะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการสอบด้วย ชนะแล้วได้อะไรครับ เห็นไหม วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ประกาศ แถลงข่าวแถข่าว ตอหลดตอแหล ชี้แจงไม่ได้ตอบคำถามไม่ได้จะแถลงคำเหี้ยอะไรวะถ้าแถลงก็ตอบไม่ได้อะ เห็นไหมถ้ามึงแถลงแล้วมึงตอบคำถามไม่ได้มึงจะแถลงส้นตีนอะไร เราทำตามกฎหมายกฎหมายข้อไหนให้คุณทำแบบนั้นได้ อืม ไอเหรียญเหรอไอสัตว์เดี๋ยวให้กูเจอแล้วกันไอเหรียญนะ กูดูมึงจะปากเก่งไหมไอสัตว์ ให้เหรียญมึงกับกูดีกว่ามาไอสัตว์ ว่าไงดีไหม มึงปกป้องกูก็ปกป้องดูสิเอาว่าไอเหรียญ สนมาเหรียญ ไอ้เหี้ยกูหมั่นไส้เหลือเกินนะ ยึดตามกฎหมายในกฎหมายก็บิดเบี้ยวแต่เด็กๆก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับ วันนี้นะผมจะบอกอย่างนะประเทศเราเนี่ยนะ เราจะพึ่งใคร แม่งเยอะเหลือเกินนะครับ ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย หน่วยงานแม่งเยอะมาก ซ้ำซ้อน นะครับจะพึ่งใครครับ มีทั้งกองปราบมีทั้ง ดี เอส ไอ ใช่ไหมมีทั้งนครบาล นะครับมีอะไรกันสอบสวนกลางใช่ไหม นี่เฉพาะตำรวจนะ มีทั้งปอท เวลาจะแจ้งความกูจะแจ้งความที่ไหนดีวะ ใช่ไหมครับ ดูนะมีปปชนะ ปปทนะ ปปงนะสตงนะ ผู้ตรวจการแผ่นดินนะ มีศาล รัฐธรรมนูญนะ เยอะไหม หลายคนฟ้องผิดศาลเลยเห็นไหมครับ ฟ้องแทบตายท้ายสุด ครับ ฟ้องผิดศาล ไปเริ่มต้นกันใหม่อีก ทำไมมันเยอะเหลือเกินนะประเทศนี้ นะครับ ผมว่าบางทีมันเยอะไปนะหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนนะ ก็เลยกลายเป็นการโยนไป ไปปปงเอ้ยปปงคดีนี้ไม่ได้คุณต้องไปปปทไปปปทเอ้ยไม่ได้คดีนี้มันเหนือเกินเขาต้องไปปปช ถ้าปปชเอ้ยไม่ได้นี่มึงต้องไปสตง คุย ไอสัตว์ ปวดกระบาล วันนี้นะเอานะ ประกาศปิดสื่อ ไม่ยกคำร้องปิดสื่อไปละ มีอะไรว่าเดี๋ยวก่อนนี้ ตอนนี้มีการมาร้องให้ คุ้มครองพรกใช่ไหมครับ คุ้มหรือไม่คุ้มต่างกันยังไง วันนี้ประกาศ อะไรยกเลิกพรกฉุกเฉินร้ายแรงและไอ้คนที่ติดคุกอยู่ทำไง ยกเลิกไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าต้องติดคุกต่อ กูเลยงงไอ้ตกลงไอ้ยังไงวะเนี่ย ยกหรือไม่ยกมันต่างกันยังไง มีพรกแต่บอกว่ายังไม่บังคับใช้การชุมนุม แต่ถ้าเกิดเอามาใช้ก็ใช้ได้ไม่ใช้ก็ได้ด้วยเหรอตกลงเฮ้ยแล้วกูจะทำตัวยังไง อ่า การชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่ผิดพรกกูจะเชื่อใคร กูจะฟังใคร การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเป็นสิทธิของประชาชนตามระบอบรัฐธรรมนูญ แต่ตอนนี้ประเทศมีการบริหารงานภายใต้พรกฉุกเฉิน แล้วก็ฉุกเฉินร้ายแรงด้วยตกลงกูจะฟังใครกูจะเชื่อใคร แล้วบอกว่าทำกฎทำตามกฎหมายแต่กฎหมายมึงกฎหมายข้อไหน ใช้เกินอำนาจหรือเปล่าก็ไม่รู้ มึงอยากทำอะไรมึงก็ทำกันแต่ประชาชนแม่งถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว ข้าราชการทำผิดย้าย ตั้งกรรมการสอบแต่ประชาชนผิดไม่ผิดไม่รู้จับยัดคุกไว้ก่อน ประกันตัวมาก็อายัดต่ออีก มีหมายรอไว้กูยังไม่จับรอมึงกูอยากจะจับกูก็จับไม่อยากจับกูก็ยังไม่จับ ใช่ไหมเคสน้องไม้ก็มีอ่ะเพื่อนน้องไม้ที่ไปเป็นเพื่อนก็มีหมายจับแต่ยังไม่จับจับคนเดียวก่อนทั้งที่ไปด้วยกันก็จับแม่งทั้งคู่เลยทำไมไม่จับ สรุปเอ้ยอะไรวะเนี่ยคืออะไรคือวิธีการปฏิบัติ ผู้ปราศัยหลายคนก็มีหมายจับ เขาก็เดินท่งๆทำไมไม่เข้าไปจับ ทำไมต้องไปจับก็ตอนกลางคืน เออ สรุปประเทศนี้แม่งมั่วหมดขนาดนี้ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้เราจะเชื่อถือใครเนี่ย